บอกฉันสักคำว่าจะทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดี ทำไมอ่ะ ตั้งแต่พบกันวันนั้น Hi สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ เฮ้ย อันนี้มันกล้อง โทรศัพท์นี่ สวัสดีครับทุกคน ใช่ เออ อุ้ยดูพี่อู๋พูดสิทุกคน ผมเขินเลย ดูพี่อู๋เขาพูด นี่ ป๊าป๊าของเรากำลังนั่งดูกล้องนะฮะ นั่งเทสกล้องอยู่ ซื้อใหม่เลย บอส น้ำแดงอร่อยไหม ผมจะบอกว่า นี่หลักฐานยังอยู่นี่อยู่เลย น้ำแดง ทุกคนคือแบบ ตอนถ่ายคือมันหวานปากมาก กลัวมดจะขึ้นมาก stream หรอ ไม่ได้ stream นี่ทุกคนหูฟังใหม่มันสวยไหมล่ะ พี่นาวส่งมาให้ นะครับ เนื่องในโอกาสที่หูฟังเราพังนะครับ เราก็เลยได้ตัวนี้มานะครับ เป็น Logitech อะไรก็ไม่รู้นะ G43 อะไรสักอย่าง <laughs> อยากจะกลับกล้องไปให้เห็นพี่อู๋เมื่อกี้มา เปล่าครับ หล่อหล่อ เอาเลย เดี๋ยวผมจะลงละ แล้วผมก็จะไปดูพี่อู๋แทน ได้ คันหน้าจัง ทุกคนเรามาไลฟ์ปวดหูฟังแป๊บเดียวแหละ ฮ่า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  ไปพี่อู๋ ไลฟ์ในทวิตแล้วนะฮะทุกคน ไม่เป็นเบาหวานหรอ มันหวานเฉยๆครับ มันหวานเฉยๆ พี่อู๋เห็นคลิป TikTok ผมยัง
เห็นแล้วน่ารักมาก
<laughs> อันไหนที่พี่เห็น
อันไหนอะที่บอสอยากให้พี่เห็น
<laughs> นั่นแน่
โอ้ยไลฟ์แล้วแป๊บนึงอ่ะพี่เสียงก่อน
โอ้ ดูเขาสิทุกคน ดูพี่อู๋สิ พี่อู๋ไลฟ์แล้วนะครับทุกคน ไปดูพี่อู๋กันเพราะว่าผมก็จะไปหาพี่อู๋แล้วเจอกันครับ ว่าเป็นเสียงเน็ตยังครับผมยังไม่เปลี่ยนนะฮะ ก็ลองดูเน็ตไปสิ แต่ยังไม่เปลี่ยนหรอก เพราะแกเคยลองเลิกหล่อดูยัง อ๋อ เคยแล้วครับแต่ทำไม่ได้ เพราะไม่หล่ออยู่แล้ว เอากดเอฟเฟกต์แต่ว่าเอฟเฟกต์เข้าอยู่ในหู โอเคเลิศ พี่อู๋ไลฟ์ใน Twitch ครับผม ก็ไปดูพี่อู๋ได้นะครับผม หูฟังสวยมากใช่ขอบคุณพี่แนวนะครับผมที่ส่งมาให้ บ๊ายบายนะมาแค่นี้แหละมาทักทายหลังจากจบไลฟ์ทุกนะฮะ ผมก็ได้ไปสระผมมาละ นี่คันหน้ามากเลยอะ ไม่ได้แต่งหน้าแต่คันจัง บ๊ายบายนะฮะทุกคน ไว้เดี๋ยวมาเจอกัน